สวัสดีครับมาพบกันอีกนะครับวันนี้จ่าไข่เกษตรชาวบ้านก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาเรียนรู้เกี่ยวกับสาระดีๆเทคนิคดีๆที่ จ่าจะเอามาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับก็เป็นวิธีการเกี่ยวกับเราจะ ดับกลิ่นอับในตู้เย็นนะครับก็ตู้เย็นนะครับที่จะใช้ก็เป็นเครื่องแบบนี้สำหรับเพื่อนๆที่เป็นตู้เย็นลักษณะ ไม่ใช่แบบนี้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับไม่ใช่จะใช้เฉพาะตู้เย็น แบบนี้ได้อย่างเดียวนะครับก็การใช้ลดกลิ่นอับก็จะมีถ่านนะครับที่ถ่านที่เป็นกระสอบครับ ถ่านก้อนดำๆเนี่ย เราจะไปไว้ในตู้เย็นนะครับแต่ ถ่านนี้จะ ลดกลิ่นอับได้ก็จริงแต่อาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับก็วันนี้จะมีสาระดีๆที่จะมาฝากเพื่อนๆในการลดกลิ่นอับในตู้เย็นนะครับก็โดยใช้นี่ครับ กระดาษหนังสือพิมพ์นะครับก็เป็นกระดาษหนังสือพิมพ์ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับที่เพื่อนๆจะใช้ก็เอาไว้ลดกลิ่นอับในตู้เย็นได้นะครับก็เพื่อนๆที่อยู่เมืองใหญ่ๆหรือคอนโดอาจจะหาซื้อถ่านก้อนดำๆไม่ได้เราก็จะมาใช้หนังสือพิมพ์ ในการช่วยลดกลิ่นอับในตู้เย็นนะครับเพื่อนๆอาจจะแช่หมูแช่ปลาแช่ไก่หรือ ผักต่างๆนะครับทำให้เกิดกลิ่นอับในตู้เย็นเราก็จะมาเรียนรู้ในการลดกลิ่นอับด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์เดี๋ยววิธีการยังไงเราไปชมกันเลยครับ ก็นี่นะครับเพื่อนๆเวลาเราเปิดตู้เย็นมานี่เลยนะครับโอ้ไม่ว่าจะเป็นปลาหมูอะไรเนี่ยครับก็จะ มีกลิ่นอับอยู่ในนี้ นะครับส่วนอันนี้เป็น ด้านล่างนะครับโอ้ก็จะแช่ไว้เยอะเลยครับทั้งขนมทั้ง อะไรนมนะครับ ก็อยู่ในนี้ก็มีกลิ่นอับนะครับ ก็ เพื่อนๆที่จะ ใช้กระดาษหนังสือพิมพ์นี่เลยครับเพื่อนๆหนังสือพิมพ์นะครับ นี่ครับ ก็หนังสือพิมพ์แบบนี้นะครับเพื่อนๆก็ เราก็ขยำอย่างนี้เลยครับเพื่อน เนี่ยนะครับ ขยำเป็นก้อนแบบนี้ นะครับแล้วก็เอาเขาวางไว้ มุมไหนก็ได้ครับ เนี่ยนะครับ วางไว้แบบนี้ นะครับหนังสือพิมพ์มีหลายแผ่นนะครับเราก็ ใช้สัก2ก้อนก็ได้ครับ นี่นะครับ เอามาไว้ในนี้แบบนี้ นะครับ ส่วนที่เป็นชั้นแบบนี้เพื่อนๆก็เหมือนกันครับ อันนี้จ่าทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็เพื่อนๆก็อาจอย่างนี้ก็ได้ครับ2ก้อนใส่ไว้ในนี้ครับ นี่ครับใส่ไว้ ตามช่องแบบนี้นะครับ ก็เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ ปิดตู้เย็น นะครับ อันนี้จะทำไว้ให้ดูนะครับก็คือใช้ เป็นก้อนๆแบบนี้นะครับใส่ตู้เย็น ก็ ใส่ไว้1คืน นะครับ เมื่อใส่เขาไว้1คืนเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆก็ เขาอาจจะเปียกนะครับตอนที่เรานำออกมาเขาอาจจะเปียก ก็ให้เพื่อนๆขยายกระดาษหนังสือพิมพ์นี้แล้วนำไปตากแดด นะครับตากแดดไว้นะครับพอ เพื่อนๆเอาออกมาตากแดดตอนเช้าตอนเย็นเพื่อนๆก็นำเขามารีไซเคิลเหมือนเดิมเนี่ยครับขยำอย่างนี้นะครับแล้วก็เอาใส่ที่ตู้เย็นไว้ นะครับ ทำแบบนี้ 3-4 ครั้งนะครับก็จะทำให้ตู้เย็นเรานะครับลดความอับชื้นไปได้เลยนะครับก็ทำแบบนี้นะครับก็ ทำ ตอนเช้าเราก็ออกมาเอาไปขี้ผึ่งแดดนะครับตอนเย็นเราก็ม้วนๆกลับมาเก็บไว้ ในตู้เย็นเหมือนเดิมนะครับทำทั้งชั้นบนกับชั้นล่างนะครับรับรองครับกลิ่นอับที่อยู่ในตู้เย็นก็จะหายไป นะตอนนี้นะครับเพื่อนๆกระดาษหนังสือพิมพ์ก็ยังมีประโยชน์ อีกนะครับโดยนะครับที่เราจะใช้ในการดูดซับกลิ่นนะครับ นี่เลยครับเพื่อนๆรองเท้านะครับรองเท้าที่เราใส่ไปทำงานหรือรองเท้าทำกิจกรรมอื่นๆก็สามารถใช้ได้นะครับโดยใช้เจ้านี่ครับ กระดาษหนังสือพิมพ์นะครับก็ใส่เข้าไป อย่างนี้เลยครับ ก็ใส่เขาอันนี้จะ ทดลองให้ดูนะครับว่าก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับก็ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าของแม่บ้านก็ได้นะครับรองเท้าสุภาพสตรีที่มีขนาดเล็กเราก็ใช้กระดาษชิ้นเล็กนะครับ ก็นี่รองเท้าผ้าใบก็ได้นะครับรองเท้าผ้าใบเนี่ยคือโอ้โหเจ้าตัวชอบกลิ่นอับเลยครับก็เป็น รองเท้าที่อาจจะมีกลิ่นอับชื้นนะครับเราก็ใช้กระดาษหนังสือพิมพ์นี่แหละครับ ใส่เพื่อ ดูดความ อับชื้นหรือรองเท้าที่มีกลิ่น นะครับก็ใส่ไปลักษณะนี้ก็ทำเหมือนเดิมครับเพื่อนๆสมมติเราใส่ไว้ ใน เวลาเย็นนะครับเช้ามาเพื่อนๆก็นำกระดาษหนังสือพิมพ์นี้ออกมานะครับแล้วก็ นำเขาไปขยายนะครับแล้วก็ตากแดดทิ้งไว้นะครับแล้วก็ช่วงเย็นเมื่อเราตากแดดทิ้งไว้เสร็จเราก็ขยำแล้วก็นำมาใส่รองเท้าเราไว้เพื่อที่เราจะ ไว้ใส่ไปในวันต่อไป นะครับทำแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็จะ ทำให้รองเท้าลดกลิ่นอับชื้นลงไปได้นะครับ ก็ ทั้งสองอย่างนี้ นะครับไม่ว่าจะเป็น ในตู้เย็นที่จะลดกลิ่นอับหรือในรองเท้านะครับเพียงเพื่อนๆก็เอากระดาษที่เรา ขยำไปแล้วรีไซเคิลโดยนำไปตากแดดแล้วก็นำกลับมาใส่ ไว้ นะครับในตอนเย็นก็ทำอยู่เป็นประจำนี้ก็จะช่วยลดกลิ่นอับชื้นให้หายไปได้นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับ จ่าก็พามาเรียนรู้ เคล็ดลับดีๆเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้จ่าด้วยนะครับสำหรับวันนี้จ่าต้องลาไปก่อนขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอจนจบสวัสดีครับ